เมื่อหน้าต้องเผชิญกับมลภาวะทุกวันนะคะ ทั้งแสงแดด และก็สิวรอยเหี่ยวย่นมักจะตามมา วันนี้จะมาทำครีมลดริ้วรอยและจุดด่างดำที่ดีที่สุดนะคะ ที่สำคัญนะ มันใช้ของไม่กี่อย่างเอง มันเป็นการฟื้นฟูผิว แล้วก็ใช้ได้ทุกสภาพผิวค่ะ จะเห็นเลยนะคะว่าสูตรลดริ้วรอย ทุกสูตรเนี่ยจะต้องมีกล้วย วันนี้เราจะใช้กล้วยน้ำว้านะคะ สองใบย่อมๆนะ หั่นให้เป็นชิ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็ตามด้วยมะเขือเทศ มะเขือเทศมีสารเบต้าแคโรทีน แล้วก็สารต้านอนุมูลอิสระ มันจะควบคุมความมัน แล้วก็ช่วยทำให้ผิวหน้าชุ่มชื้น มีความกระจ่างใส เอามาซอยเล็กๆนะคะ แล้วก็มารวมกันแบบนี้ เอาไปปั่น เมื่อได้สองอย่างแบบนี้แล้วนะคะ ให้เราเติมโทนเนอร์กุหลาบ หรือว่าน้ำกุหลาบลงไปสองช้อนโต๊ะ เพราะจะช่วยให้ผิวหน้านุ่มชุ่มชื่น แล้วก็ต้านการอักเสบ คนที่มีปัญหาผื่นแพ้บนใบหน้าเนี่ยนะคะ ใช้สูตรนี้ทาทุกวันผื่นจะลดลงด้วยนะคะ สูตรนี้จะช่วยให้ความนุ่มชุ่มชื่นแก่ผิว แล้วก็ขาวกระจ่างใส แล้วก็ลดริ้วรอยจุดด่างดำเป็นสูตรหน้าเด้งหน้าใสเลยนะ ที่มีกล้วยกับมะเขือเทศเนี่ยให้ความขาวแล้วก็ผิวนุ่ม เมื่อปั่นละเอียดแล้วนะคะ ให้เราเอามากรอง เราจะเอาแต่เนื้อที่ละเอียดมากข้างล่างนะคะ ส่วนตัวเนื้อหยาบเนี่ยเราก็จะไม่ใช้ แล้วก็เก็บใส่ถ้วยไว้หลังจากนั้นนะคะ ตัวตั้งต้นเลยก็คือเจลว่านหางจระเข้สำเร็จรูปแบบนี้นะคะ ให้ใช้สองช้อนโต๊ะ เพราะว่าเจลเนี่ยจะเป็นตัวนำพาครีมให้เข้ากัน แล้วก็ยิ่งเพิ่มฤทธิ์ให้ผิวขาวกระจ่างใส แล้วก็นุ่มชุ่มชื่นเป็นธรรมชาติ ให้เราเติมผลไม้เมื่อกี้นะคะ ที่ปั่นไว้ประมาณสามช้อนชาลงไป ที่สำคัญเลยเนี่ยนะ ให้เติมน้ำมันเป็นตัวนำพาการเข้าสู่ผิวได้อย่างล้ำลึกวันนี้พี่จะใช้เป็น Rose Hip Oil หนึ่งช้อนชานะคะ ถ้าใครไม่มีหาไม่ได้เนี่ย ก็ใช้เป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นได้ค่ะ แล้วที่สำคัญให้เติมวิตามิน อี แคปซูลลงไป หนึ่งเม็ด หรือถ้าใครมีเป็นวิตามิน อี แบบน้ำก็เติมลงไป หนึ่งช้อนชานะคะ เอามาผสมคนรวมกันนะคะ แล้วก็ให้เก็บไว้ในกระปุกหรือว่าขวดแช่ตู้เย็นไว้ ใช้ได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์ค่ะ สูตรนี้จะช่วยเหมือนเพิ่มวิตามินซีให้กับผิว ลดเม็ดสีแล้วก็ทำให้สีผิวสม่ำเสมอ ที่สำคัญเนี่ยนะ จะช่วยลดริ้วรอย แล้วก็ ไม่ทำให้แพ้นะคะ ไม่เป็นอันตราย คนที่ สีผิวไม่สม่ำเสมอ แล้วก็เริ่มมีลดรอยนะ แล้วก็มีรอยแผลด้วยเนี่ย แนะนำเลยให้ใช้สูตรนี้ ตัวนี้เป็นเหมือนเซรั่มนะคะ ที่ทาได้ทุกคืน ให้ทาตอนกลางคืนก่อนนอนนะคะ แล้วคนที่มีปัญหา ริ้วรอยลึก หรือว่าเป็นตัวครีมบำรุงอื่นๆ ก็ใช้ตามจากนี้ได้เลย สูตรเซรั่มนี้นะคะ สามารถทำใช้ได้แล้วก็เด็กๆก็ใช้ได้นะคะ คนที่มีปัญหาสิวแล้วก็ริ้วรอยจุดด่างดำแผลเป็นจากสิว ใช้ตอนกลางคืนนะคะ ทาให้ทั่วหน้า น้องๆที่มีปัญหาผิวนะคะ ไลน์เข้ามาถามทักทายกันได้นะคะ ช่วยกดติดตาม Herbs for Health Family ด้วยนะคะ แล้วมาเจอกันในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ